สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คันนี้ วีออสนะฮะอาการมาคือไดไม่ชาร์จนะฮะ มีเสียงหอน นะเสียงหอนดังฮือเน้อแล้วก็ไฟรูปแบตเตอรี่โชว์ ครับ เดี๋ยวจะไปดูเบื้องต้นกัน ว่าการถอดเปลี่ยนหรือเช็ค ว่าอาการเสีย เป็นอย่างไรจะได้รู้กันนะ ครับ การมานะคือไดไม่ชาร์จนะคันนี้มีไฟรูปแบตเตอรี่โชว์ครับ จะมาดู ทดสอบดูนะฮะ อันนี้มาคือ ไฟไม่ชาร์จนะเวลาสตาร์ทเครื่องนะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องฮะนะ ไฟรูปแบตจะโชว์ค้าง ไม่ดับนี่คือเรา ต้องหาอู่ด่วน เช็ค ไฟว่าไฟชาร์จไม่ชาร์จครับต้องเข้าอู่บริการด่วนถ้ามีไฟรูปตัวรูปแบตเตอรี่ตัวนี้โชว์นะฮะ นะเวลาเวลาเรานั่งในห้องโดยสารนะครับเราได้ยินเสียงหอนนะ มาลองลองมาฟังเสียงหอนใกล้ๆดูที่ตัวไดชาร์จนะมันจะมีเสียงหอนอยู่ อ่าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์นะจะเป็นเสียงหอนของของไดชาร์จคือไดไดไม่ทำงานนะ ต่อไปเราจะจับ ดู ว่าไดจะชาร์จที่กี่โวลต์ครับ ที่กี่โวลต์งัดดู อ่าคือสิบจุดสาม อันนี้วิ่งไปไม่ถึงสิบนาทีก็คงดับแล้ว นะ ไม่ไดไม่ชาร์จ ก็เป็นวิธีการถอดไดชาร์จนะครับเบื้องต้นให้เราถอดที่ ขั้วลบก่อนใช้เบอร์สิบถอดขั้วลบออก ขันออกอ่ายก ถ้าใครมีที่ชาร์จก็ให้นำไปชาร์จชาร์จแบตก่อนนะฮะเพื่อให้แบตมันเต็ม เต็มจำนวนสิบสองโวลต์นะ หรือสิบสามโวลต์ เพื่อจะใช้ทำการสตาร์ทนะฮะ นะถอดออก แล้วก็ยกแบตเตอรี่นำออกไปชาร์จก่อนเพื่อให้แบตมันเต็ม โอเค ครับต่อไปเราจะถอด น็อตเบอร์สิบสองตัวตั้ง สายพานเนี่ยอ่า ถอดออกครับ ถอดน็อตเบอร์สิบสองออก เออ อันนี้อีกหนึ่งตัว หา หาสไลด์ สายพาน ไดชาร์จนี่ฮะตอนนี้ เบอร์สิบสองอีกหนึ่งตัวครับ อ่าออกมาแล้ว ครับ อ่าต่อไปถอดน็อตหลักแบตฮะเบอร์สิบ ถอดน็อตหลักแบตเบอร์สิบตรงนี้ฮะ ใช้ แหวนข้างเบอร์สิบ ถอดออก ไดไม่ช้านะตอนนี้ ร้อนมาก ควรใส่ถุงมือ เอาตัวงัดกิ๊บไปไหนครับตัวงัดกิ๊บ แล้วก็กดตัวนี้ฮะ เป็นปลั๊ก ปลั๊กไดชาร์จนะครับ มันจะมีกิ๊บกดอยู่ให้เรากดไปที่ตรงนี้แล้วดึง ดึงออกครับอ่า อย่าพยายามดึงสายไฟนะ ถ้าเราดึงที่สายไฟทำให้ปลั๊กหลุดออกมาได้ห้ามดึงให้กด ให้กดที่ตัวล็อก ตรงนี้นะ กดแล้วดึงออกห้ามดึงสายไฟนะ ต่อไปฮะเป็นน็อตเบอร์สิบสี่ยึดขาไดอยู่อยู่ด้านล่าง ใช้ใช้แหวนข้างเบอร์สิบสี่นะ ขันตรงนี้ฮะ โอเค ออกแล้ว หมุน ฮะ ปั๊บ ปั๊บ นะครับน็อตเบอร์สิบสี่ออกมาแล้วครับ
โอ้ยถ้าเย็นจะ
แล้วก็กด
เปิดประตูอย่างนี้แล้ว
เออกดสายพานออก ยกไดออกมา อันนี้ก็ โยกโยกหน่อยครับโยกยกดึงโยกก็ดึง โยกก็ดึง ออกไหมอันนี้ไม่ออกก็ต้องใช้ ไขควงมาละ
ไหลหมดอย่างเดียวเลย
เนี่ย ใช้ไขควง ตัวใหญ่ งัดหน่อย อึ๊บอ่าโยกด้วยงัดด้วยหลุดออกมาแล้ว ครับผม โอเค ครับต่อไปเราก็ จะนำไดชาร์จลูกใหม่ฮะที่เราสั่งมานะอันนี้เป็นไดแท้ ใส่กลับเข้าไปครับ นี่ก็ตามเดิมก็คือ ใส่น็อต ร้อยเบอร์สิบสี่ก่อน ครับ โอ้เสียงปี๊ดดิเว้ยปี๊ดเว้ย ครับ ใส่เข้าไป เห็นไหมครับ ร้อยสิบสี่ร้อย พันให้ได้ เข้าไป อ่ะ stop ก่อน นี่ขันน็อตเบอร์สิบสี่ตัวนี้ฮะ ตรงขายึด ไดฮะ ขันพอตึงๆมือก่อนนะครับอย่าเพิ่งขันแน่น เพื่อให้ไดมันให้ตัวได้นะ เพราะเราต้องตั้งสายพานอีก ขันพอตึงๆมือก่อน เนี่ยให้ไดมันโยกได้ นี่มันจะดูดบูทเข้ามา ไป ก็ ใส่ขาสไลด์ไดกลับนะ ต่อไปก็ใส่ขาสไลด์ไดกลับ น็อตเบอร์สิบสอง ก่อน ตัวแล้วก็เบอร์สิบสอง ตัวนี้อีกหนึ่งตัวใส่ที่หูไดนะ หูได ใส่คาไว้เลย คาไว้เลย พอประมาณ สไลด์ไดได้พอประมาณนะ แน่นอยู่แล้ว ใช้มือขันก็แน่นโอเค แล้วก็ยึดตัวนี้ให้แน่นนะ เบอร์สิบสอง พอกำลัง โอเค เนี่ยต่อไปแล้วก็ คล้อง สายพานนะครับ อืมคล้องสายพาน แล้วทำการตั้ง โดยเอาไขควงตัวนี้เล็กไปเอาตัวใหญ่กว่านี้หน่อยใช้กำลังเยอะ ครับ อ่าไขควงงัด กดสายพานให้ พอดีพอดีมือนะฮะ กดให้มันหย่อนได้นิดนึงครับแต่อย่าตึงมากเดี๋ยวลูกปืนจะแตกไวโอเคครับ ก็ล็อกน็อตเบอร์สิบสองตัวตั้ง ขาสไลด์ไดนะ ตึงมือ พอแล้ว ครับ ต่อไปก็ ล็อกขาน็อตเบอร์สิบสี่ด้านล่างฮะตัวนี้ห้ามลืมนะครับ ขันให้แน่นเลยตอนนี้ อ๋อประมาณ ปลั๊ก สวิตช์ อะไรที่ถอดออกเสียบคืนให้หมดนะครับผม อ่านี่จะมี น็อตหลักแบตนี่สำคัญเลย อย่าลืมขันต้องขันให้แน่น ไม่ใช่แน่นเกินนะพอตึงๆมือพอนะครับเดี๋ยวจะขาด หนึ่งมือ ใส่ปลอกกันช็อตด้วย ปึ๊บ เสียบปลั๊กเข้าที่เดิม อึ๊บอ่า อันนี้ก็ ต่อไป เราก็จะทำการทดสอบครับในการใส่แบตคืนแล้วก็ สตาร์ทเครื่องยนต์ดูว่าได จะชาร์จดีไหมไฟรูปแบตเตอรี่บนหน้าปัดจะดับลงไหมฮะ ต่อไปแล้วก็จะวัดดู ว่าแบตเตอรี่ที่เราชาร์จไป มีกี่โวลต์ นะเมื่อกี้ แบตเตอรี่เหลืออยู่แค่สิบโวลต์นะ ตอนนี้เราชาร์จไป หมุนไปที่ อ่า สิบสองจุดหก นะอันนี้คือเต็มแล้วนะแบตเตอรี่ อ่ะเวลา เวลาใส่แบตเตอรี่นะครับ เวลาใส่แบตเตอรี่ให้เราให้เราใส่ที่ขั้วบวกก่อนนะครับ ใส่ที่ขั้วบวกก่อน ทำไมถึงใส่ที่ขั้วบวกก่อน เพราะเวลาเราขันอย่างเงี้ย สมมติเราขันแบตเตอรี่ มันจะมีบางรุ่น เราขันเข้าไปอย่างเงี้ยอาจจะไปโดนพวกตัวถังรถ จะทำให้เกิดประกายไฟหรือว่าช็อตฟิวขาดได้อ่าอาจจะทำให้งานของเรา ลำบากขึ้นอีกแทนที่จะ ง่ายนิดเดียวนะ คือให้เราใส่ที่ขั้วบวกก่อน เสร็จปุ๊บ ปิด ไปใส่ที่ขั้วลบครับ นะเพราะขั้วลบเนี่ยโดนตรงไหนก็ได้ฮะจะไม่ช็อตแต่ขั้วบวกนี่ไม่ได้เลยโดนจะช็อตเลยฮะ พอละ ฮะง่ายๆครับ ครับต่อไปเราจะทำการ ทดสอบ นะ ใส่แบตเตอรี่อะไรครบหมดแล้วนะฮะเปิดกุญแจ on ไฟรูปแบตเตอรี่ขึ้นนะฮะ ตอนนี้เราได้เปลี่ยนไดชาร์จไปหนึ่งลูกฮะ เราจะทำการทดสอบนะครับ สตาร์ทเครื่องไป อ่าไฟรูปแบตหายไปแล้วนะครับ ครับเราต้องทำการวัด ว่าไฟชาร์จที่กี่โวลต์นะฮะ ก่อนที่เราจะส่งงานให้ลูกค้า ต้องวัด ปรับมาที่ D หกสิบ ดี ซี อ่า อันนี้ได้ที่ สิบสามจุดเจ็ด นะฮะก็คือว่าไดชาร์จดีมากฮะ เราจะทดสอบด้วยการเปิดไฟหน้าเปิดแอร์ครับ เปิดไฟหน้า เปิดแอร์ นี่สิบสามกว่าเปิดไฟหน้าเปิดแอร์ก็ถือว่า ใช้ได้ครับดีเยี่ยมเลยลูกนี้ ไดชาร์จดีมากนะฮะเปิดไฟหน้าเปิดแอร์แล้วยังชาร์จสิบสามกว่าอยู่ ผ่านครับ อ่ะ อันนี้ฮะ เป็นการเป็นเป็นวิธีการเปลี่ยนไดชาร์จ ใน Vios เครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด นะฮะ ง่ายๆครับไม่ยากครับ เพื่อนๆลองทำดู ครับยังไงก็ ฝากกดติด ตามเพจนะฮะอู่แง้เจริญการช่าง แล้วก็อยู่ทาง YouTube ของเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม